สวัสดีค่ะ เขมิกาค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่แก่งลำดวน ซึ่งเป็นน้ำตกสถานที่หนึ่งของอุบลเหมือนกัน ซึ่งอยู่นี่ signature ของเขาก็คือกุ้งเดินขบวนนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็คงไม่ไม่ได้เจอกุ้งเดินขบวนจริงๆ เราก็เลยพาทุกคนมาดูกุ้งเดินขบวนแบบ ซี จี
นี่ ชิบหาย
เป็นไง กุ้งเดินขบวนแบบ ซี จี อย่างฉัน เท่ใช่ไหมบอกแล้วไม่มีใครทำอะไรได้แบบนี้หรอก เราสามารถ ซี จี รูปหรือว่าทำอะไรให้แบบแตกต่างจากชาวบ้านได้โดยสิ้นเชิงนี่คือกุ้ง ซี จี ค่ะ
ซีจีตรงไหนวะรูปปั้น
โอเค คือเมื่อกี้ก็เหนื่อยมากแล้วก็มาถ่ายอีกหนึ่งคลิป แล้วก็เหนื่อยมากเช่นกัน อันนี้เป็นกุ้งอะไรวะอะไรวะ นี่แก่งลำดวนจังหวัดอุบล อุบลราชธานีมีอะไรดีๆเยอะมากเลยนะคะ นอกจากเรา จบต้องทำอะไรวะเนี่ย
ก็ค่ายลูกเสือตอนนั้น
อ๋อ นี่ไง
เอาไว้ออกกำลังกาย
อ๋อ จุดที่เจ็ดแกว่งตัวเสือให้ดู วิธีแกว่งตัว ไอ้เหี้ยถ้ามันหลุดจะทำไงวะ
ไม่รู้เอ้ยแต่มันผูกไม่ค่อยดีนะ
เอาไงเอาไง เลิกเล่นเถอะ จะพาไปดูน้ำตกที่นี่คือแหล่งท่องเที่ยวที่เขาเรียกว่าสิบ top top ของอุบล
อ่า
นี่ เห็นไหม แก่งลำดวน เหมือนเขาจะมีกุ้งเดินขบวนก็จะเป็นอะไรวะ
อืม
ไม่รู้อะนี่นี่มันจะเดินขบวนเป็นแบบนี้ นี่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  เขาก็เลยเรียกว่ากุ้งเดินขบวนเพราะมันเดินขบวนกันแบบนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเดินไปไหนนะ ฉันก็ไม่เคยเห็นมันเดินขบวนเหมือนกัน ลงไปข้างล่างไหม
ดีเหมือนกัน
ไปจุดเช็คอินก่อนไหม ฉันจะเนี่ยคือจุดเช็คอินที่ใครมาก็อุ้ยอยากจะ ตกหลุมรัก ไม่ใช่น้ำตก
ใช่แก่งแก่งค่ะ เป็นแก่งลำดวน ไม่ใช่น้ำตก
อ๋อ
ถ้าน้ำตกอยู่อยู่คนละระดับ
อ๋อ แล้วน้ำตกอยู่ไหนอะ
น้ำตกมันจะอยู่ตรงตรงนี้ไม่มีน้ำตกนะคะ จะเป็นแก่งลำดวนหมดเลย
อ๋อมีแต่แก่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าหนูอยากไปน้ำตกหนูต้องไปที่ไหน
น้ำตกห้วยหลวงไหมคะ
ว่าหลวง ไกลไหมอะ
ภูจองนายอย อาจจะหลวย
น่าจะรวย
ก่อนถึงน่าจะหลวยอยู่ค่ะ
ก่อนถึงน่าจะ อ๋อทางกลับบ้านหนู
อืม ก็เลยมาแล้ว
อ๋อเลยมาแล้ว เอ้ยเดี๋ยวจะไปแวะน้ำตกดีกว่า
<laughs> ต้องแวะค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
แบบทุกคนมันไม่ค่อยมีอะไร ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่เหมือนคนมา เหมือนคนมาพักผ่อนนะเออ
เหมือนปิกนิกกันเนาะ
มาปิกนิกกัน มาพักผ่อน มาเล่นน้ำอะไร เดี๋ยวเราไป
มันน่าจะเป็นช่วงน้ำหลากน้ำเยอะ
น้ำตก ภูจองนายอยดีกว่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะว้าไปที่นู่นเลย เค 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 ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย
ครับผม
เติมพลังเรียบร้อยแล้วพร้อมไป บุกตะลุย ว้ายตัวอะไรเนี่ย
สีเขียวปลอดภัยครับวงเล็บ safety ครับ นี่
ยัดเข้ายัดลูก
นี่อันตรายครับ danger นะครับนี่โอ้
ยัด ยุ้ยยังเก่งพ่อ
โหพอพอพออันนี้กูท่องมา
เขาช่องลมสองร้อยห้าสิบขั้น แต่น้ำตก
แขนกำลังได้ครับข้างล่างหายภาพสวยครับคนครับ
น้ำตกอันนี้ น้ำตกอันนี้ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบสามขั้น แม่เขาเอา
ท้าย
เอาชนะเอาชนะเขาช่องลมได้เฉยงง งงมาก อันนี้เรามาจุดชมวิวก่อนทุกคนสวยมาก โอ้โห ยังสวย สวยมาก
อ๋อเขาใช้เป็น
นู้น
อันนี้มาจุดชมวิวก่อนนะคะ คือจุดชมวิวก็สวยมากๆเห็นไหมเนี่ยน้ำตก
ไป
สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้น
go go go
go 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 ไป
อันนี้ทางลงครับ
ทางลงตกครับ นี่ครับทางลงตก เขาช่องลมสองร้อยห้าสิบขั้นแต่ว่าน้ำตกภูจองนายอยน้ำจกน้ำจก
น้ำตก ตกอะไรอ่ะ
น้ำตกห้วย น้ำตกห้วยหลวงสองร้อยเจ็ดสิบสามขั้นเริ่ม ทางลงจะเป็นเหมือนทางแบบคดเคี้ยวอ่ะใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเขาช่องลมอ่ะมันคือชันเลยเพราะว่ามันเป็นเขื่อนแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นอุทยานมันก็จะไม่ชันก็จะเป็นทางแบบซิกแซกแต่ก็เดินระวัง
อืม
บอกตัวเองเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวไปถึงเดี๋ยว ถ่ายใหม่นะครับ
โอเคถ้าไปถึงเดี๋ยวจะพาถ่ายใหม่ ทางแบบ น่ากลัวมากเลยอะ แต่ว่า <laughs> นักผจญภัยเหล่าอเวนเจอร์นะคะ จะไม่ยอมแพ้กับ หนทางแค่นี้ ในที่สุดก็ถึงแล้ว หลังจากเดินลงบันไดมาสองร้อยเจ็ดสิบสามขั้น ตอนนี้ถึงน้ำตกแล้วค่ะ
โหนี่ครับนี่ครับ
ถึงแล้ว ถึงแล้วสวยไหม สวยไหม ถึงแล้วน้ำตก นี่คือน้ำตกจริงๆที่ไม่ใช่ ซี จี เหมือนกุ้งเดินขบวน เป็นไงเนี่ย
ตรงนี้แหละเป็นจุดถ่ายรูปนะ
รอบรอบรอบ รอบรอบข้างก็จะแบบเป็นป่าหมดเลยเพราะว่าเป็นน้ำตกธรรมชาติเนี่ยช่วงหน้าฝนเนี่ยจะสวยกว่า มีปลาด้วย เนี่ยเราจะมาทำ มีน้องปลา ว้าย นู่น ทุกคนเห็นปลาไหม โอ๊ยโอ๊ย นี่สวยมาก สวยสุดๆโอ้โห ไม่น่า เขามีแนวกั้นให้นะว่าเราห้ามแบบว้ายว้ายอะไร เฮ้ยมันมากัดเท้าใช่ไหม เรามาทำสปาเท้าโดยมีคนทำสปาให้ก็คือธรรมชาตินะธรรมชาติก็คือปลาที่มาจาก เท้า <laughs> ปลาที่มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติปลาเยอะมากน้ำใสมากแล้วก็ เสียงน้ำตกอาจจะดังนิดนึงนะเพราะว่า มันดังจบ เนี่ยเขามีแนวกั้นให้นะคะว่าเราห้ามเอ่อเล่นน้ำเกินตรงไหนตรงไหนให้คือให้เล่นแค่บริเวณที่เขาเหมือนกั้นไว้เพราะว่าน้ำมันลึก อาจจะเกิดอันตรายกับเราได้ ดูปลา ปลามันทำ ทำอะไรกับเท้าฉันเนี่ย นั่งกอดเข้า <laughs> ซึมเศร้าเอาจังใด ใจ โอเคมันก็จะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปเดิน เนี่ยหาดทราย โอ้ ทางขึ้นดูน่ากลัวมากทางขึ้นแบบน่ากลัวสุดๆจริง เขามีชูชีพให้ด้วยนะ น้อง อากาศดีมาก เราจะลำบากตอนขึ้นเนี่ยทุกคน น้ำตก ป่าไม้ เดี๋ยวจะพาไปดู ลำธาร ไม่น่าถอดรองเท้าเลย มันจะลื่นปะเนี่ย
ลงไม่ดีของของไม่ได้ถอด
เอาถ่ายวิดีโอก่อนโฟกัสที่ละอย่าง
แบบเก่งเก่งเกินไงแบบสองอย่าง
มึงต้องขยับออกไปเพราะนี่มันลึกไม่กล้าลงโอ๊ย <laughs> มันลื่น
ลงไปเลย มันลื่นเนี่ยมันเปียกหมดตัวมึงเหยียบลงไปเลย เออ
โอ๊ยกางเกงมันก็เปียกดิ
เอาขึ้นดิ
มันขึ้นไม่ได้อะ โอ๊ยน้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากแล้วน้ำใสมากแม่ ได้เห็นไหม น้ำไหลเชี่ยวมาก โอ้
ระวังลื่น
ที่นี่อุบลราชธานีจ้า เนี่ยน้ำไหลโคตรแรงเลย ถ้าลื่นปุ๊บนี่เรียบร้อย การที่เรามีน้องผู้ชายก็ดีแบบนี้นะคะ ธรรมชาติที่แสนสดใส
เฮ้ยตรงนี้สวย
ทำให้จิตใจของเรานั้น happy ดีจ้า จำแบงสามกลางที่กระโดที่กระเด อุทยานมันปิดสี่โมงครึ่งเรามาถึงก็สี่โมงแล้วเพราะฉะนั้น เราต้องรีบทำเวลาคือต้องรีบกลับขึ้นไปข้างบนนะคะ เดี๋ยว จะ รีบตัดคลิปให้ดูนะ แห่ เหี้ยโคตรเหนื่อยเลยโอ้ จะตายละ มี item เด็ก แม่ให้มายาดม จะมียาดมละ
ดมยา
ดมยา ดีอะไรรอด้วย โอ้ โอ้โห เหนื่อยมากอะก้าวขาแบบ เหมือนก้าวทีละเมตรอะ ขออนุญาต นั่งก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อย อีกนิดเดียว บางทีก็อย่า อย่าทำอะไรที่แบบ รู้ว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง อย่าทำ ถ้าเรารู้ว่าตอนจบเราต้องเหนื่อยอะขนาดถึงต้องคลานขึ้น ถึงแล้ว
มือเย็นหมดเลย โอ้ย
ถึงแล้วค่ะ
อย่าไปเสี่ยงหรอกนะ ค่อยๆนั่งพักกันก่อนหรอก
เย้สองร้อยเจ็ดสิบสามขั้น จิบจิบ โอเค ถึงข้างบนแล้ว พิชิตได้แล้วสองร้อยเจ็ดสิบสามขั้น ขอสามร้อยขั้น มีไหม
ตามนี้ยังสิบ่รอด
อยากจะนอนลงไปเลย เหนื่อยมาก
ก็ออกบ่ดู
นี่นะคะพี่เขาไปพร้อมเรา เหนื่อยมาก โอเค โอเค แล้วเรามาปิดคลิป ไป ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดยกเลิกนะครับ
เอามา เอาไปถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
อ่า กด report นะครับ ที่ปุ่มแดงๆ
เอาไหมพี่ดีถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์นะครับ กด subscribe
กดไลค์ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปพิชิตที่ไหนอีกก็ รอดูแต่วันนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากขอตัวกลับบ้านก่อนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย